คลิปนี้นะคะมาดูกันว่านิสัยตัวตนทัศนคติด้านความรักนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองสูงมากนะคะ คุณเป็นคนที่ช่างแต่งตัวนะคะ คุณเป็นคนที่รู้กาลเทศะว่าเวลาไหนต้องแต่งตัวยังไงต้องอาทำยังไงต้องพูดต้องจาอะไรแบบไหนนะคะ ดังนั้นคุณจะดูดีมากเลยนะคะ ในเวลาที่ คุณอยู่ในสังคมของเพื่อนร่วมงาน หรือว่าในสังคมทั่วไปเนี่ยคุณจะไม่เคยที่จะทำให้คนอื่นดูว่าคุณนะเป็นคนที่แต่งตัวไม่เป็นหรือว่าเข้าสังคมไม่เป็นนะคะ คุณ เป็นคนที่มีระดับนะคะ เป็นคนที่ให้ความใส่ใจในเรื่องของการแต่งตัวการวางตัวคำพูดคำจานะคะ ดังนั้นนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ถึงขั้นที่ว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีคนที่เข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะ ทำให้คุณก็จะเลือกคนที่ที่อยู่ในระดับเดียวกับคุณค่ะ คนที่มีความสัมพันธ์หรือว่าเป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณนะคะ ดังนั้นคนที่ เกิดวันศุกร์ค่ะ ความรักของคุณเนี่ยก็จะเป็นในแนวแนวเดียวกันนะคะ เป็นคนที่รสนิยมเหมือนกัน ถึงจะเข้ากันกับคุณได้นะคะ บางคนนะคะ ถ้าหากว่ามีแฟนอยู่ทางไกลนะคะ เดินทางมาหากันลำบากเนี่ย คุณก็ค่อนข้างที่จะเครียดและวิตกกังวลนะคะว่าแฟนคุณจะเป็นยังไงนะคะ แฟนคุณจะหักหลังคุณไหม แฟนคุณจะ มีคนอื่นไหม อย่างคุณจะเป็นคนที่เครียดวิตกกังวลได้ง่ายมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าด้วยระยะเวลาระยะทางห่างไกลกันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเครียดนะคะ แต่ถ้าหากว่าคนวันศุกร์คนที่ แต่งงานแล้วนะคะ หรือว่ามีคู่ครองแล้วเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะแบ่งเบาภาระกันอย่างชัดเจนนะคะ ช่วยภรรยาหรือว่าช่วยสามีในการที่จะแบ่งเบาภาระในครอบครัวนะคะ มีการ ทำไม่ได้ไม่ได้เชิงทำสัญญาค่ะ เป็นการตกลงกันด้วยคำพูดคำจาที่ออกมาในค่อนข้างที่จะดีนะคะ ว่าใครรับผิดชอบอะไรนะคะ มันก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่ ยังโสดนะคะ คนที่เป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็นอกจากที่จะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่แอบขี้หึงเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ให้ความใส่ใจกับแฟนเยอะนะคะ ดังนั้นคุณก็จะเป็นคนขี้หึงด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันคุณผู้ชาย คุณก็จะขี้หึงเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่า แฟนคุณทั้งตัวคุณและแฟนคุณนะคะ จะมีนิสัยคล้ายๆกันนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่มีคนมารายล้อม มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ดังนั้นเรื่องของความหึงหวงก็อาจจะทำให้ผิดอกผิดใจกันนิดๆหน่อยๆบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ อีกทางหนึ่งนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์คุณนะคะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการลงหลักปักฐานนะคะ คือจะต้องมี มีหน้าที่การงาน มีเงิน มีบ้าน มีรถก่อนนะคะ คุณถึงที่จะ ตัดสินใจแต่งงานกับใครสักคนนะคะ คุณอยากสร้างความมั่นคงในชีวิตก่อนนะคะ บางคนอาจจะยังไม่ได้มองหาแฟนหรือว่ามองหาคนรักนะคะ ให้ความใส่ใจในเรื่องของการทำงานก่อน แล้วถึงค่อยตัดสินใจทีหลังนะคะ คนวันศุกร์ก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในความรักเนาะ แล้วก็เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะคะ ดังนั้นคนที่มีแฟนเป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คุณก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นที่รักของคนทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นที่สนอกสนใจของเพศตรงข้ามด้วย ดังนั้นคุณก็ขอให้เข้าใจฝ่ายตรงข้ามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันศุกร์แล้วก็คนที่มีแฟนวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ